มลงกราบ
ขอบพระคุณทุกเสียงปรบมือนะครับ
ขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ที่เสียงกังวานหวานแวว ดังมี มนตรา ขอให้เมตตา มหา นิยม
เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับผม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
ขอบพระคุณครับ
แขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิด ขอ ให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะงอ ใครเห็นต้องงงกราบหลวงพ่อคง ลงนะ จังงัง เสรี ไม่หลอก ขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอ จงช่วยดูสะกดให้มี มนต์ขลัง กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน สิบนิ้วพนมแล้วก็ ลงกราบแทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้ว ที่อยู่ เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล แฟนแฟนทุกคน สงสาร เสรี ก็กราบขอบพระคุณที่ให้สตังค์ผมนะครับ ก็ขอให้รวยไปร้อยล้าน สิบนิ้วพนมแล้วก็ ลงกราบแทบบาทพอแล้ว กราบหลวงพ่อแก้ว ที่อยู่ เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนแฟนทุกคน สงสาร เสรี ตบมือดังๆให้ท่านที่ให้สตังค์เราด้วยนะครับ ยังไงต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย ครับวันนี้ที่ออกมานี่ไม่ใช่ใครนะครับหลานชายเจษฎาฟาร์มราชบุรี
ครับ ครับผม ครับ
อินเตอร์เนชั่นแนล
อันนั้นเป็นหลานชายใช่ไหมครับ
เป็นหลานชาย
แล้วอันนี้อ่ะ
ครับ ทางนู้นนะ
อันนี้ก็หลานเขย
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
เนี่ยผมผมไปได้กับใครเมื่อไหร่วะ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณที่ให้สตังค์มานะฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่
ครับ
ไม่ใช่เป็นวันที่ดีใจนะครับเป็นวันที่เราเสียใจกันนะครับศิลปินลูกทุ่งไทยนะครับศรเพชรศรสุพรรณ นะครับเป็นคนบ้านเรานะฮะก็ได้จากพวกเราไป ยังไม่มีวันกลับนะครับงานแบบนี้เราไม่อยากให้เกิดและงานแบบนี้เราไม่อยากให้มีนะครับไม่ว่าจะเป็นคนลงท้ายที่สุพรรณสุพรรณโดยมากจะไปหมด
อ่านี่รุ่งสว่างดีนะไม่รุ่งสุพรรณ
จริงๆแล้วนะ ทีแรกก็จะก็เพชรไทยทุ่งสุพรรณเหมือนกัน
นะ
ไหวตัวทันเป็นรุ่งสว่างไปเลย
นะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
ครับ
ทำไมฮะ
เมื่อกี้อาจารย์พูดชื่ออะไรนะ
เพชรไทย
เมื่อก่อนนี้อาจารย์ก่อนจะใช้เสรีรุ่งสว่างอาจารย์ใช้ชื่ออะไรนะ
ชื่อเพชรไทยทุ่งสุพรรณ
ทุ่งสุพรรณดีนะเปลี่ยนก่อน
เลย เลยเลยกลับลำทันว่าเอ๊ะศรเพชรศรสุพรรณไวยพจน์เพชรสุพรรณเราไม่เอาเราเป็นรุ่งสว่างเสรีรุ่งสว่างดีกว่าเพราะว่ารุ่งสว่างมันไปช้ากับเขาหน่อยไงเพราะเราไม่รีบไปไงเพราะมันเอ๊ะเราจะไปตอนเราจะรีบไปดันสว่างซะก่อน
ครับ
เลยไม่ไปเลยนั่นนะฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไปอย่างอื่นหรอก
ฮะ ไปไหนล่ะ มันสว่างซะก่อนไปไม่ทันพวกไง
ครับ
มัวนอนขี้เซาอยู่ไงก็เลยไม่ไปนะฮะ สองท่านนี้นะครับเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆไม่ว่าจะเป็นไวยพจน์เพชรสุพรรณแล้วก็ศรเพชรศรสุพรรณศรเพชรศรสุพรรณเป็นญาติผม
ครับ
เป็นญาติจริงๆนะไม่ใช่ญาติเล่นๆนะครับเป็นญาติแท้ๆแล้วก็ไวยพจน์เพชรสุพรรณเปรียบเสมือนพี่ชายแท้ๆ
ครับ
อยู่ใกล้บ้านกันนะครับประมาณหกกิโลก็ถึงแล้วเขาอยู่วังน้ำเย็นไม่อยู่ดอนตะจีนนะครับก็
ครับ
ก่อนจะเสียก็โทรมาคุยยังแซวกันเล่นอยู่ว่าพี่พจน์แกออกแกอยู่โรงพยาบาลนานเหลือเกิน สงสัยโรงพยาบาลสวยมั้งแกต้องอยู่นานเหลือเกิน แกก็บอกว่าเออมึงไม่ต้องมาเยี่ยมกูหรอกเดี๋ยวมึงไปไปเยี่ยมกูที่บ้านเลย
อืม
บ่ายสองบ่ายสามโมง พอบ่ายสามโมงอีกวันศรเพชรตายอ้าว เป็นไงไปซะงั้นนะ โดยไม่มีปลีไม่มีขลุ่ยเลย
ครับ
ก็ ในโลกนี้นะครับที่นั่งเนี่ยไม่เหลือสักคนหรอก
อะไรไม่เหลือ
เหมือนทำไมล่ะฮะ
ตายหมดนะ
โอ้โห
อ๋อมันต้องมีสักวันหนึ่งอย่าไปคิดอะไรมาก
แล้วแต่ว่าใครจะถึงคิวไหนเท่านั้นเองครับ
เอาช้าๆก็ได้เอาช้า
แต่ว่าผมน่ะไม่รีบนะ
ๆเอาเท่าไหร่ครับอา
ใครจะแซงคิวก็แซงไปก่อนเพราะผมไม่รีบ
ครับ
อาจารย์ไม่รีบยังดีนะ
ครับ ไม่ไม่รีบทำไมฮะ
แต่ผมเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงเลย
ทำไม
ผมเคยสาบานไว้แล้วผมจะไม่ตายด้วย
โอ้โห
ไม่รู้จะทุรนทุรายขนาดไหนก็ไม่รู้
อยู่แค่เล็บเก่าก็พอพี่
โอ้โห แหมมันจะไม่ตายเลยเออก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะเมื่อสมัยก่อนนู้นนะครับตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยถ้ารู้ว่าบ้านไหนตายโอ้โหมันเศร้ามากเศร้าโศกเศร้ามาก
ครับ ครับ
เชื่อไหมว่าผมร้องเพลงงานศพเนี่ยเป็นร้อยๆงานตั้งสมัยก่อนนู้นนะก็เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วทีนี้เราบอกไฟแสงสีเสียงโอ้โหอลังการดีใจที่ตายเร็ว
ไม่ใช่นะครับบางทีก็เราก็อยากจะให้ลืมความเศร้ากันไป
ทำไม อ๋อเหรอ
ครับ
ครับ
นึกว่าดีใจกันให้ตายเร็ว
บางบ้านสมัยก่อนก็มีแค่ภาพยนตร์ก็หรูแล้ว
ครับ
อ่าประมาณนั้น
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านที่ให้สตังค์มานะ
ครับ
อ่าก็ขอให้รวยไปร้อยล้านเลยขอบพระคุณที่ให้สตังค์จริงๆ
โอ้โห
แล้วก็กราบขอบพระคุณหนักๆเลยนะที่ท่านกำลังคิดจะให้ด้วยนะ
โอ้โห ต้องมีล้วงกันบ้างแล้ว ป้าคนนั้นยกพัดพึบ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 กูเหลือแต่นี่ก็ออมสินอยู่นี่
นะฮะก็
คนไหนไม่รู้แหละแต่ผมสังเกต
ทำไมฮะ
แม่คนนี้มานานแล้ว
ทำไมครับ
ครับ
ตอนแรกใจก็หนังสงครามอ่ะปุ๊บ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 
ปับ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 
สักพักหนึ่งเข้าไปนั่งในโต๊ะกินข้าวเกรียบว่าวหมด
แม่
แย่ไปเลย
แม่หมดแล้ว
ไม่อย่าพูดอย่าพูดที่เขากำลัง
เฮ้ย นี่นี่
นี่
เน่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 
ฟักแล้วเขากำลังฟักแล้ว
นี่กำลังเช็ดกระสอบเห็นไหม
หรือหรือว่าหรือว่า
มันรีบมา
หรือว่า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่แหละแฟนคลับหลวงพ่ออิมินาสตังมาแล้วนะ
นี่ ขอบพระคุณค่ะนะฮะขอบพระคุณมากๆขอให้รวยไปร้อยล้านนะจะได้หาเสรีไปเล่นด้วย
นี่
เป็นพี่สาวของนายกด้วย
เป็นพี่สาวนะฮะ
ว้าว
นี่
ก็
พี่พี่สาวของนายก
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชามาด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช
โหใจ่แวบเลยนึกว่าท่านพี่แขกบอกส่งซิกมาพี่นายก
ไม่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่นายก
พี่นายกคงไม่นั่งกินข้าวเกรียบว่าวหรอกครับ
ขอบพระคุณที่ให้สตังค์มานะฮะเกใครจะเกทับไหมครับนะ
ครับ ตอนนี้เรามีหน้าเสืออยู่สองร้อยนะฮะ
อ้าวใครจะเกทับไหมเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปยักหกเอี่ยวต่ำสักสามร้อยนะฮะ
นี่อะไรกันเนี่ยคู่นี้อะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่ต้องถามพี่แขก
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไปหลังเวทีแล้ว
<laughs>
เป็นเจ้ามือ
ดีนะพี่โอบะไม่มา
ไม่งั้นโดนยับ
<laughs> มาวันหลังมาวันหลัง
ครับผมมีหลานชายอยู่คนร้องเพลงไม่เป็นแต่ว่าสอนอยู่นะครับแต่ใช่มาร้องเพลงใหม่ล่าสุด
ครับ
คงจะเป็นใครไปไม่ได้
ใหม่ล่าสุดเลย
เออ
มันจะเป็นใครไปซะไม่ได้แต่ไม่ใช่ไอ้คนนี้แล้วกันพบกับหลานชายอันดานะฮะลูกชาย
อ่า
ปรบมือให้น้องด้วยครับผมน้องอันดาครับ
ขอบคุณครับ
นี่ใน ติ๊กต็อก นะ
มาแล้วมาแล้วสองร้อยน่ากลัวเสียแน่มาไล่ทิศ
เอาจิบดิ
โอ้โห ไอ้หนูขอบพระคุณมากลูก
นี่
มาแล้วไอ้จุกไอ้เปีย
โอ้โห
น้ำพักน้ำแรงมาเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มันไปต่อยมวยได้มานะครับ
ไอ้ ไอ้หนูมานี่ก่อนที่
ไอ้หนูมานี่ก่อนลูกเอา
มานี่มานี่ก่อนแหม
นั่นผมมึงหรือเสาอากาศนะเฮ้ย
โอ้โห
มันมันให้จะมันให้เขาเก็บมาเอาไปร้อยหนึ่งลูกไป
นี่ โฟร์ เคเลยนะ
เออ
เอาไปร้อยหนึ่งเออ
อ่า มีหุ้น มีหุ้น ไอ้หนูอย่าลืมทอนนะลูกนะ
ไม่
พี่น้องครับพี่น้องครับใครพอจะมีข้าวเกรียบว่าวเหลือไหมครับ อ่ะ
ครับก็จะอาจจะให้ฟังผลงานเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียน
ครับ
ครับ
โอ้กำลังดัง
เคยได้ฟังกันหรือยังฮะ
ฟังแล้ว
วันๆรับแต่โทรศัพท์แต่เพลงนี้ไม่รู้มันจะดังหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่รับโทรศัพท์ทั้งวันเลย
ครับ อ่า ฮะ
มาเยี่ยมบ้านกันทั้งวันคุยแต่เรื่องเพลงนี้สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ยังคุยกันอยู่นะฮะแต่ว่า คนนี้นะครับเป็นหลานชายไม่ได้ ไม่เคยร้องเลยและฟังแต่เพลงสตริง
ครับ ครับ
ฟังแต่เพลงฝรั่ง
เป็นคนเลี้ยงวัวนะฮะ
เป็นคนเลี้ยงวัวนะฮะเขาบอกว่าปู่ผมอยากร้องเพลงนี้มันเพราะมาก
ครับ ครับ
อ่ะงั้นเอาแล้ววันนี้เลยให้ขึ้นเวที ก็วันนี้จะบอกว่าเดี๋ยวจะมาขึ้นเวทีนี้ไอ้หนูมาลองลองเวทีวันแรกดูก่อน
นะฮะ
เวลาถ้าเกิดว่าจะประมาทนะมองเฉียดหัวเข้าไปเลย <laughs> อย่าไปมองตาใครเขานะ
ก็ไปเจอหัวอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ยุ่งเลยนะ
พอมองตาใครทำไมเบยหลุดเลอะหรือไม่ได้มองผ่านลูกตาเข้าไปลูกอย่าไปอย่าไปมองตาใครเดี๋ยวเกิดไปมองตาสาวปิ๊งเข้ามายุ่งเลย
ครับ วันนี้เกือบล้านวิวแล้ว เก้าแสนเก้าหมื่น แล้ว
อ่า
เก้าแสนเก้าหมื่นแล้ว
ก็ไม่เป็นไรช่วยกันจรรโลงไว้ครับลูกทุ่งจะได้อยู่ได้ดูสิเนี่ย
อีกนิดเดียว ครับ ครับ
จากไปอีกแล้ว
ครับ
ไวยพจน์ก็ไปแล้วศรเพชรก็ไปแล้วก็ไม่มีนักร้องใหม่มาแทนที่ผมอยากจะให้มีนักร้องใหม่มาแทนที่นะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันปั้น
ครับ
อ่ะให้ฟังผลงานเพลงเปลวไฟ เปิดได้ยังอ่ะ เออ ผิดพลาดพลั้งไปอภัยให้ด้วยลูก
พี่ขอซาวที่มอนิเตอร์นะ
จะขึ้นถูกไหมเนี่ย และไอหาเอาเพลงนี้ซะด้วย
รอเพลงยากเลย เป็นเพลงที่เป็นสิริมงคลมาก
เสียงน้ำฝนฟ้า